แกงเห็ดระโงกพี่น้อง ใส่ผักติ้ว โอ้ แกงเห็ดระโงก เดี๋ยวไปรับประทานด้วยกันครับ ตำหมกทั่วพร้อมพี่น้อง อุ้ยแนวเสียบตำหมกทั่วแกงเห็ดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับ มากินข้าวพี่น้องบื้อ ตำหมกทั่ว กับแกงเห็ดระโงก
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้ได้แกงเห็ดระโงกกับตำบักถั่ว
ข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆ
กับผักขาผักบุ้งจ้าพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ขาเก็บมาจากต้นครับผมสวัสดีเด้อพี่น้อง ทุกจ่าทุกคนครับผม แกงเห็ดระโงก ก็จะว่าจะกินเห็ดหลายช่วงนี้ เห็ดเบียร์ หลายเด้เนาะพี่น้อง อืม ครับ ตำหมึกตัวพ่อเป็นแก้ว อืม
แซ่บ
ครับปะ
แซ่บ
เห็ดระโงก อืม กรุบกรุบดีเห็ดระโงก สดแกงเห็ดเนาะบ้านเฮา หน้านี่หน้าเห็ด หน้านี่หน้าเห็ด หน้าเห็ดหน้าขอเขาเรียกว่า อืมครับ หน้าเห็ดหน้าขอผู้เฒ่ามาก มันมีบักเขือเลย
แซ่บคือเก่า
ผู้เฒ่าบ้านเฮา เพราะว่า แม่ข้อยคือกัน บ่ได้เว้าพื้นเด้อพี่น้องบ่ได้นั่น อันนี้คือเล่าสู่กันฟังเด้อ เดี๋ยวสิ ว่าข้อยเว้าพื้นผู้อื่นอีกละ ข้อยบ่ได้เว้าพื้นเด้อแม่ข้อยก็คือกัน ข้อยสังเกตเบิ่งนะ ผู้เฒ่าคือกันเขาเจ้าคือ มักซื้อสาด ซื้อปลอกหมอนมายัด ซื้อ เอาสาดมาตำ เอาเสื่อมายัด ซื้อเสื่อซื้อหมอนเขาเจ้าซื้อ เฮ็ดหยังแหมเต็มเต็มเรือนอยู่ เจ้าว่าคือข้อยบ่
ความสุข
ฮะ
ความสุข
เป็นทุกเรือนเลย ผู้ใดมีแม่เป็น
แม่ข้อยมักสะสมหม้อแม่ข้อย
เป็นผู้เฒ่าแหม
สาด ผ้าห่ม เสื่อ เสื่อนอนแหม
เขาเจ้ามักสะสมนะบ่แม่นสะสมเด้อ มันมีหลายเลย มีเต็มตู้อยู่แต่ว่าก็เฮ็ดทุกปี สาดก็ตำทุกปีไปหากกหาผือมาตำทุกปี
แต่บ่เอาออกมาใช้ยามบุญยามงานพู้น
ผลงาน
เพิ่นจั่งเอาออกมา
อืม
ลางเที่ยหลายจนล้นตู้ติ
อืมเฮ็ดทุกปี
มีคนมาซื้อก็ขาย
บ้านข้อยบ่ขายเด้ บ้านเจ้าขายนะ
หึ
ขายเสียขายสาดบ่
ขายสาด
อืมบ้านข้อยบ่ขาย บ้านข้อยมีแต่ เอาไป เอาไปแลก แต่กี้หวา
ขายสาดขายเกลือ เกลือแลกข้าว แต่กี้แต่ข้อยเป็นเด็กน้อย ตาต่อตา
สังเกตมึงเด้อ คือจั่งจะหน่อยเว้าวะเออ ผู้เฒ่า
เอ้า ข้าวก็คือข้าวใหม่เป็นหยังคือเหนียว
ก็ข้าวเหนียวนะ บ่ข้าวเจ้า
ความแปลกติ
อืม หน้าคือขาวอะ
ทาครีม
อืม อยู่บ้านนอกเนาะ
กวนอิม
ตากแดดตากลมเนาะก็บ่คือคนอยู่ในห้องแอร์ล่ะมันยัง หน้าใส โอ้ย เผ็ดเนาะแม่
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บเนาะแกงเห็ดระโงกแซ่บไปเลย กินข้าวแล้วลูกชาย
ฉันที่ว่าไก่ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
เออ ว่าคือบ่ขาวขึ้นนะ
คอก็แหล่หน้าก็ขาว
อืม
จ๊ะเอ๋ มาหาแม่จ๋าปะ
เป็นไร หึ เป็นไร
ไข้ขึ้นบ่
อีหลีบ่
อืมถ้าไข้ขึ้นจะเป็นนิสแองจีรถ ไปถามแม่อยู่หันละเดี๋ยวแม่เอายายกิน
อืมบ่ขายดอก ออกไปทั่ว อืมเหงื่อแตกเว้ย อาบน้ำมาเมื่อกี้ อืม นอนหน่อยมาจากพักเมื่อกี้เห็นปะ
จ้ะ
อันนี้เห็ดปวกบ่เนี่ย
เห็ดเผือกโอ้ยเห็ดระโงกไหมพ่อ
โอเค อืม ก้านยาวๆเห็นไหม
เห็ดระโงกเขา
เด็ด
เห็ดระโงก สดน้ำโกโก้
ข้อยมักแต่เห็ดเผิ้ง เห็ดพวกนี้ก็กินได้คือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าข้อยบ่ค่อยมักนะ คนเฮาก็มี แนวมักแนวบ่มักอะเนาะ ผสมปนเปกันไป
ผักขายอดงามๆผักขาในสวนเราเองเนี่ย ผักอันนั้นข่อยขึ้นบ่บุ
ผักหยัง
ผักคาดกับผักอัน
ก็ปังขึ้นอยู่เด้อ งามครับ ขึ้นแซงต้นตะกบแล้ว
เออ
อืม ข้อยเฮ็ดข้อยเฮ็ดข้างมัน หมุน เอ้ยมันพันขึ้นแหม
ถ้ามันพันขึ้นดอกมันสิบ่อัว
เด้อ
ยอดมันสิบ่อัว
เอ้าเฮ็ดจั่งใด
อ่ะพันขึ้นนั่นแหละ
เอาเขากินญ้อนมันบ่แม่นบ่
แฮ่งเด็ดแฮ่งอัวแหม
แล้วสั่งกาแฟเอาออก บ่บ่เอาใส่ข้างมันบ่
ใส่
เอา
พี่น้องยังว่าเอาใส่ข้าง
เอาเจ้าคือว่าใส่ข้างมันบ่อัว
โอ๊ยก็เห็นบ่ล่ะมัน มันสิพันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม มันก็พันขึ้นเนาะ พู้นพันขึ้นไปแล้ว
แล้ว
ต้นบักหุ่งนี่นี่ก็ยังขึ้นเลย ฮะ
หือ
ต้นบักหุ่งนี่นี่ก็ยังขึ้นเลย
จ้ะ
ไปไปก่อนอิ่มแล้วสวัสดีครับ